เอาหุ่นไฮ่ครับ เอาหุ่นไฮ่ <laughs> คือการขุดรอบๆโคนต้น ไหนธรรมดาหญ้าไปนำ ขุดง่าย ไม่แข็ง อันนี้ต้นละมุด เสร็จหนึ่งต้น เสร็จแล้ว สวยงามนะครับ ไม่ต้องไปทำเยอะนะครับ ร่างกายเราไม่ดี ทำไปแล้วไม่กี่ต้นก็พอ นี่ก็เสร็จไปแล้ว นี่ทำแล้ว ต้นมะม่วง อันนี้มะขามเสร็จไปแล้ว มะขามยักษ์นะครับ เนี่ย อันนี้มังคุด เออ ละมุด <laughs> ละมุดก็เสร็จไปแล้ว อันนี้มะขามยักษ์เหมือนกัน อันนี้ไม่โตนะครับ อยู่ใกล้กอไผ่นะครับ เขาบอกเพื่อนเกษตรแนะนำว่าให้ห่าง 6 เมตร อันนี้มันแค่ไม่เกิน 2 เมตรเอง เนี่ย อันนี้ต้นนี้เสร็จไปแล้วเหมือนกัน ภาษาอีสานเรียกเอาหุ่นไฮ่นะครับ ภาษากรุงเทพเขาก็บอกว่าไดหญ้าครับ พรวนดินให้ต้นไม้ วันนี้ห้าหกหลุมพอละ ทำพอได้เหงื่อนะครับ มีน้ำมูกด้วย <laughs> อันนี้ทุเรียนนะครับนี่ พันธุ์อะไรไม่รู้ เดี๋ยวค่อยมาทำ เข้าไปข้างในก็จะเป็นฝรั่ง ฝรั่ง ปลูกตามมีตามเกิดนะ มะม่วง เดี๋ยวก็พรวนดินหมดแหละ แถวนี้ผมจะทำหมด กล้วยตานีนะครับ ไม่รู้ว่ามีนางตานีอยู่ไหม <laughs> แต่ออกลูกแล้วน่าจะมีผัวแล้วล่ะ <laughs> ไม่ใช่ออกลูกฮะ ออกหน่อ ออกหน่อ <laughs> ออกหน่อ มีน้อง มีน้อง